ม.1 นะครับ โปรแกรมที่บันทึกหน้าจอนะครับครูจะพาใช้ตัวนี้ก่อนก็คือตัว OBS นะครับ OBS รุ่นเวอร์ชันล่าสุดนี่แหละ แล้วแต่เครื่องที่คุณเห็นนะครับ ทีนี้ ถ้าคุณ stream คุณค่อยใช้ตัวนี้ ถ้าเอาไปทำอยู่บ้านนะครับ ก็คือเวลาคุณสตรีมมิ่งเนี่ย มันก็จะมีในการตั้งค่าแบบนี้ เขาเรียกว่าการตั้งค่าทั่วไป ถ้าคุณจะ stream เกมหรือไลฟ์สดสอนอะไรก็แล้วแต่ มันจะมีในเรื่องของตัวที่เรียกว่า สตรีมมิ่งนี่ครับ สตรีมมิ่งเนี่ย เวลาคุณเลือก คุณจะเลือกอะไร Twitch YouTube มี 2 มาตรฐานนะครับ คุณก็เลือกเอาอันใดหนึ่ง นะครับ ตาม YouTube ที่คุณใช้Facebook Live นะครับ โฆษณาขายของที่เราเห็นทั่วไป เราก็เลือก สมมุติว่าครูใช้ Facebook Live นะครับ มันจะมี key stream ที่อยู่ในเพจ แล้วค่อยไปดูกัน นะครับ คุณก็ Copy มาใส่ แล้วก็ ทำการกด ตกลงตรงนี้ แล้วก็จบนะครับ อันนี้คือการบันทึก key stream ไว้ ทีนี้ ถ้าเป็นการ record ธรรมดา record หน้าจอที่เราจะส่งงานนะครับ อันเนี้ยเขาเรียกว่ากรอบที่คุณใช้ทั่วไปก็คือหน้าจอที่คุณแสดงผล แต่ทีนี้เวลาที่คุณใช้เนี่ย ส่วนมากคุณจะใช้แบบ 2 หน้าจอแบบนี้ ถ้า stream นะครับ ก็คือเวลาเราแก้ไขฝั่งนี้ มาภาพมันจะไม่ขึ้นฝั่งนี้นะครับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงจากฝั่งนี้ก่อน มันถึงจะย้ายมาฝั่งนี้ให้ ทีนี้ เวลาคุณตั้งค่าครับ เวลาคุณเลือกในการโหมด stream หรืออะไรก็ช่าง หรือการบันทึก มันจะมีบวกตรงนี้เขาเรียกว่าการเพิ่มนะครับ มันก็จะมี เบราว์เซอร์ก็คือตัวที่เป็นของอินเทอร์เน็ต นะครับ Display ก็คือจอ ถ้าคุณมีจอเดียว ถ้ากดเข้าไปนี่ครับ มันจะขึ้นอะไรก็ช่าง คุณจะเขียนชื่อภาษาไทยอะไรก็ได้ครับ แต่ถ้าเขียนไปแล้ว ลบทิ้งจะใช้ชื่อเก่าไม่ได้ครับ เขาก็ตั้งชื่อใหม่ไป อย่างเช่นครูใช้ Display เนี่ยตัวที่ 4 อันนี้ครูมีจอเดียว แล้วก็เลือกจอที่ 1 ตามปกติ แล้วก็จบครับ ถ้าเป็นกรณีที่คุณใช้เห็นไหมเห็นขอบไหมครับที่มันเกิน ดึงขอบครับ เห็นไหม ถ้าสมมติว่าคุณเปลี่ยนน่ะ อันนี้ก็จะเปลี่ยนตาม ดึงขอบให้อยู่ในกรอบนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนจอ ทีนี้เราตั้งค่าเสร็จ ถ้าปิดตานี่ครับ นี่ ปิดแบบนี้ มันจะมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวครูปิดให้ดู นี่ปิดทีอันก่อน นี่เขาเรียกว่าปิดการมองเห็นนะครับ นี่ปุ๊บ มันจะขึ้นหน้าจอ คุณต้องเปิดไว้นะครับ เวลาคุณบันทึก record ทั่วไป แต่ถ้าเป็นเกม ตระกูลที่เป็นมือถือใช่ไหม มือถือคุณไปโหลด Power Mirror มานะครับ แล้วคุณก็ใช้ตัวนี้ เวลาคุณ stream เกมคุณต้องใช้ USB เสียบเข้ากับตัวโทรศัพท์ แล้วก็เข้าในนี้ แล้วใช้แอป Power Mirror เปิด หน้าจอโทรศัพท์คุณจะมาอยู่ที่ ตัว ไอ OBS แล้วคุณก็เล่นผ่านมือถือตามปกติ มันก็จะบันทึกได้เหมือนกัน ถ้ามีคอมนะครับ ทีนี้ Windows Capture หรืออะไรก็ช่างครับ ฉากเทคพวกนี้ ถ้าเคยเห็นใน YouTube กูจะมีข้อความวิ่ง มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ กับหัวข้างบน แล้วแต่เรื่องที่เราทำ อ้าวทีนี้ ถ้าของใครเป็นภาษาอังกฤษครับ นี่ตั้งค่านี่ครับ เราไม่เก่งภาษาไทย เราจัดรัสเซียเลยครับ นี่คุณก็เปลี่ยนค่าตรงนี้นะครับ ให้เป็นภาษา อันนี้ครูบันทึกอยู่ มันเลยเปลี่ยนไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใครตั้งค่า OBS ไม่เป็น คุณเสียบสายอะไรให้เสร็จครับ มันจะมีการตั้งค่าที่เรียกว่า นี่ครับ เนี่ยนะ นี่ปรับค่าอัตโนมัติ คุณกดเข้าไปเลยนะครับ มันจะตั้งค่าให้คุณเรียบร้อยตามสเปคเครื่องคุณ เครื่องคุณช้า มันก็ตั้งกราฟิกให้มันช้า มันอาจอยู่ที่144นะครับ หรือ 200 ก็แล้วแต่เครื่องคุณ อันนี้คือการตั้งค่านะครับทีนี้เวลาเรากดหยุด record นะครับ นี่ rec หยุดปุ๊บ